สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูน แล้ววันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่าแวมไพร์เป็นเรื่องราวของครูสอนชีววิทยาคนหนึ่งที่มีความหลงใหลเกี่ยวกับเลือด เขามักจะค้นหาผู้หญิงวัยรุ่นที่มีแนวโน้มอยากจะฆ่าตัวตายผ่านทางออนไลน์ เพื่อจะเข้าหาพวกเธอ แต่ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ได้รุนแรงหรือว่าบังคับ เพราะอีกฝ่ายเนี่ยยอมเสมอ จนนำมาสู่เรื่องราวที่มันน่ากลัว เรื่องราวเริ่มต้นมาที่ไซมอนที่เป็นครูสอนชีววิทยา และก็วิทยาศาสตร์ที่มีนิสัยเย็นชาทำแต่งาน และก็มีโลกส่วนตัวสูง เขาได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจลลี่ฟิช เธอยืนอยู่ข้างถนนเหมือนกับรออะไรบางอย่าง และรถของไซมอนน่ะก็ขับมาพอดี ทั้งสองคนน่ะก็ทำความรู้จักกัน และก็พากันขึ้นรถ จากนั้นพวกเขาก็เริ่มต้นคุยกัน เมื่อเธอเริ่มพูดถึงความผิดหวังและก็ความตาย ส่วนไซมอนเองก็มีท่าที่อ่อนโยนและก็เข้าใจเธออย่างมาก และเธอเนี่ยก็เป็นหญิงสาวที่มีเป้าหมายอยากจะฆ่าตัวตาย และไซมอนเองเขาก็มีวิธีในการค้นหาใครก็ตามที่อยากตาย เพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างของตัวเอง ระหว่างทางเขาเนี่ยก็พาเธอซื้อของกิน เธอเนี่ยก็บอกว่าเธออยากจะมีความสุขเป็นครั้งสุดท้าย ก็แค่ได้กินอาหารอร่อยๆ และพวกเขาเนี่ยก็เริ่มคุยกันเรื่องของวิธีการตาย นั่นก็เป็นเพราะว่าไซมอนเนี่ยพยายามจะค้นหาคนที่อยากตายเป็นเหยื่อ และก็มีแนวโน้มด้วยวิธีที่อ่อนโยนที่สุด เพราะว่าเขาต้องการเพียงแค่เลือดของเหยื่อเท่านั้น เขาก็เลยเสนอไอเดียกับเจลลี่ฟิชไปว่า ถ้าเธออยากตายจริงๆแล้วก็ให้ใช้วิธีในการเอาเลือดออกจากตัวดีไหม มันเป็นวิธีการที่เจ็บน้อยที่สุด และก็จากไปอย่างสงบด้วยจนกระทั่งเขาน่ะพาเธอเดินมาถึงโกดังแห่งหนึ่ง เธอเนี่ยก็นอนบนโต๊ะ และก็ยินยอมจะให้เขาน่ะเจาะเลือดทั้งแขนของเธอและก็ขา เลือดของเธอค่อยๆไหลออกจนหมดตัว แล้วเธอเนี่ยก็ตายลงอย่างช้าๆ และนี่ก็ถือว่าเป็นการบรรลุเป้าหมายในการฆ่าตัวตาย โดยที่ไซมอนน่ะช่วยทำให้สำเร็จ ส่วนเลือดที่เขาได้มาน่ะก็นำมาดื่มอย่างกระหาย ไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวอะไรกันแน่ แต่ก็ถือว่าเขาน่ะเป็นปีศาจที่อ่อนโยนที่ดื่มเลือดคน เพราะวิธีการของเขาน่ะอ่อนโยน และเหยื่อเนี่ยก็พร้อมตายแล้วเท่านั้น วันต่อมาเขาเนี่ยก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติ เพราะเขาทำงานเป็นครูสอนวิชาชีววิทยาทำให้รู้เรื่องร่างกายของมนุษย์ และก็วิธีการฆ่าเป็นอย่างดี เขาใช้ชีวิตเหมือนกับคนธรรมดาคนหนึ่ง ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังนั้นเขาทำอะไรบ้าง เขาต้องคอยดูแลแม่ที่ป่วยที่มีชื่อว่าเฮลกา ซึ่งเฮลกาเองก็ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ และร่างกายของเธอเนี่ยก็ไม่ค่อยแข็งแรงนัก ภารกิจรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ของไซมอนก็น่าจะเป็นเฮลกาคนเดียวเท่านั้น และการกระทำของไซมอนนั้นก็ยังคงเหมือนเดิม เขามักจะมองหาเหยื่อที่คิดจะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว และก็ร้องขอเลือดจากเหยื่อที่ต้องการ และส่วนใหญ่ผู้หญิงพวกนั้นน่ะก็ยอมทำตามที่เขาขอ ต่อมาเขาเนี่ยก็เดินทางไปงานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง เป็นปาร์ตี้ดื่มไวน์สำหรับคนที่คลั่งไคล้เรื่องความตาย และก็การดื่มเลือดเหมือนกับเขา ที่นั่นเขาได้รู้จักกับเรฟีน ผู้ที่มีลักษณะคล้ายกับเขาเหมือนกัน ท่าทางของไซมอนน่ะแม้จะดูไม่ได้มีความทุกข์ใจอะไรนอกจากการดูแลแม่ที่ป่วย แต่ว่าเขาเนี่ยก็มีความเครียดลึกๆ ซึ่งก็มักจะหาทางออกด้วยการมาปาร์ตี้เบาๆ หรือว่าทำอะไรแปลกๆอย่างเช่นการดื่มเลือดเป็นต้น ในคืนหนึ่งหลังจากจบงานปาร์ตี้เขาก็เผลอหลับไป และก็บังเอิญว่าเรฟีนน่ะก็มาเก็บมือถือของไซมอนได้พอดี ซึ่งในมือถือของเขาน่ะก็มีคลิปวิดีโอของเหยื่อผู้หญิงที่เขาน่ะถ่ายไว้หลายคน และก็เป็นช่วงเวลาก่อนตายที่ไซมอนน่ะจะเอาเลือดจากเหยื่อทุกคนมา ไซมอนน่ะตกใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่อยากจะให้ใครน่ะรู้เรื่องนี้ แต่ว่าตอนนี้เรฟีนน่ะรู้แล้ว เธอน่ะรู้ดี เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นพวกเดียวกัน เป็นพวกคลั่งไคล้ในการตาย คลั่งไคล้ในการดื่มเลือด และก็พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนแวมไพร์ พอเรฟีนรู้อย่างนี้แล้วก็รู้สึกสนุกขึ้นมา คืนนั้นเรนฟีนเนี่ยก็ชวนไซมอนออกไปล่าเหยื่อ พวกเขานะขับไปเรื่อยๆจนเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังรอรถกลับบ้าน เรนฟีนเนี่ยก็เลือกเหยื่อโดยที่หญิงสาวนั้นไม่รู้ตัวว่าข้างหน้าต้องเจอกับอะไร เรนฟีนทำเหมือนกับรถเสียกลางทาง และก็ถือจังหวะนั้นในการใช้ถุงแก๊สเนี่ยครอบหัวผู้หญิง จนทำให้เธอเนี่ยสลบไป และตัวเองเนี่ยก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นผ้าคลุมแวมไพร์ใส่เขี้ยวปลอมที่เตรียมมาไว้ทำการลงมือขืนใจผู้หญิง และก็กัดคอเพื่อดื่มเลือด เรนฟีนเห็นไซมอนนั่งอยู่ในรถก็ถามว่าจะมาด้วยกันไหม แต่ว่าไซมอนเนี่ยก็ไม่ทำ เพราะเขาไม่เคยบังคับเหยื่อคนไหนเลย และนี่ก็ไม่ใช่วิธีการที่เขาน่ะชอบทำ ไซมอนเนี่ยก็ถามว่าแล้วร่างกายของหญิงสาวคนนั้นน่ะเอาไงต่อ เรนฟีนเนี่ยก็บอกว่าเขาจะเอาร่างกายของเธอเนี่ยไปกินต่อ โดยการนำไปต้มหรือว่าทำซุป พอไซมอนได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ให้เขาจอดรถ และก็อาเจียนออกมา เพราะเขาไม่เคยคิดว่าเรนฟีนเนี่ยจะมีรสนิยมการฆ่าแบบนี้ เพราะมันต่างจากเขาพอสมควร วันต่อมาไซมอนเนี่ยก็มาทำงานสอนรับบทบาทเป็นครูตามปกติ แม้ว่าเขาจะต้องรับภาระดูแลแม่ที่บ้าน และก็มีลอร่าพยาบาลสาวที่สามารถเข้าออกบ้านได้ในบ้านของไซมอนน่ะประจำ เพราะต้องคอยดูแลเฮลกาในช่วงที่เขาไม่อยู่ แต่ว่าลอร่าเองเนี่ยก็เป็นคนที่จู้จี้มากพอสมควร เพราะแต่ละวันก็มักทำเรื่องปวดหัวให้กับไซมอนอยู่บ่อยๆ เพราะว่าเขาเองก็ไม่อยากจะให้พยาบาลที่ดูแลน่ะมารู้เรื่องของเขามากนักตัดภาพมาที่โรงเรียน มีนะนักเรียนสาวคนหนึ่งของไซมอน เธอกำลังเศร้าและก็หดหู่กับอะไรบางอย่าง และก็คิดจะจบชีวิตตัวเอง มีนาเนี่ยก็เดินไปในห้องเรียน และก็เลยจะปลิดชีพตัวเอง แต่โชคดีที่ว่าไซมอนน่ะเขามาเห็น เขาก็เลยพูดปลอบใจเธอว่าให้เธอน่ะรักตัวเอง และก็เรียนรู้สิ่งต่างๆในโลกให้มากกว่านี้ ไซมอนน่ะพูดแต่สิ่งที่ดี จนมีนาน่ะยอมฟัง และนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น และก็ไม่ฆ่าตัวตาย ต่อมาไซมอนก็ได้มีโอกาสติดต่อกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลาพิส เป็นหญิงสาวที่หมดหวังในชีวิตอย่างมาก และก็ต้องการจบชีวิตของตัวเอง ไซมอนน่ะก็เข้ามาคุยกับเธอในโลกออนไลน์ และก็จะทำตามแผนอย่างที่เขาเคยทำก็คือการแนะนำวิธีการฆ่าตัวตายแบบนุ่มนวลให้กับลาพิส เมื่อถึงวันนัดเจอจริงๆ ลาพิสเธอน่ะกลับขอให้ไซมอนน่ะขึ้นรถตู้ของเธอไป ซึ่งมันน่ะก็ผิดแผนที่ไซมอนน่ะวางไว้เล็กน้อย แต่ว่าเขาน่ะก็ยอมขึ้นรถ ซึ่งบนรถตู้ก็ไม่ได้มีแค่ลาพิสเพียงคนเดียว แต่ก็มีเลดี้เบิร์ดหญิงสาวอีกคนที่เป็นเพื่อนกับลาพิส และก็เพื่อนชายอีกสองคนด้านหลัง ลาพิสเนี่ยก็บอกว่าเขาทุกคนเนี่ยก็อยากตายเหมือนกัน ทุกอย่างมันผิดแผนของไซมอนไปหมด เขาเนี่ยกลัวว่าเรื่องเนี่ยมันจะบานปลาย และตำรวจจะมาเจอ พอขับรถไปไกลพอสมควร และไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน หนึ่งในกลุ่มเพื่อนของลาพิสก็หยิบคาร์บอนมอนอกไซด์ออกมาจากกระเป๋า และก็ผสมกับของเหลวบางอย่างทำให้เกิดควันเต็มรถตู้ ที่จริงแล้วพวกเขาเนี่ยก็อยากตายด้วยวิธีนี้ ไม่ใช่วิธีที่ไซมอนน่ะคิดไว้ จนสุดท้ายไซมอนน่ะก็เลือกกระโดดลงจากรถพร้อมกับเลดี้เบิร์ดทั้งสองคนน่ะก็รอด แต่ว่า3คนที่เหลือน่ะก็ตายในรถทางฝั่งของไซมอนน่ะก็คิดว่าจะต้องไปจากที่นี่ และเขาน่ะก็ต้องพาเลดี้เบิร์ดไปด้วยเพราะว่าเธอน่ะรอดมา เลดี้เบิร์ดเนี่ยก็เริ่มกลัวเมื่อเห็นเพื่อนๆของตัวเองน่ะสำลักควันจนตายทำให้เธอน่ะไม่แน่ใจว่าอยากตายหรือเปล่า ทั้งสองคนน่ะก็ต้องเดินลัดเลาะเข้าป่าในระยะทาง10 ไมล์ซึ่งมันก็ไกลจากจุดจอดรถตู้ ระหว่างทางทั้งสองคนน่ะก็โดนปลิงดูดเลือดเกาะตามแข้งตามขา ไซมอนน่ะก็ช่วยเอาออกและก็ใช้ปากดูดเลือดให้ จนเลดี้เบิร์ดน่ะแอบแซวไซมอนขำๆว่าเขาน่ะเป็นแวมไพร์หรือเปล่าจนกระทั่งพวกเขาพากันเดินมาระยะไกลพอสมควรจนมาถึงถนนใหญ่ และก็มีรถประจำทางน่ะวิ่งผ่านมา ตลอดการเดินด้วยกันมาไซมอนน่ะรู้สึกมีความรู้สึกดีๆกับเลดี้เบิร์ดอย่างมาก ก็เลยสารภาพกับเลดี้เบิร์ดไปว่าเขาคือแวมไพร์ในตอนแรกเลดี้เบิร์ดเนี่ยก็มีท่าทีไม่เชื่อ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยอมเชื่อไซมอนอยู่ดี เธอเนี่ยก็ถามไซมอนว่าต้องการเลือดของเธอไหม เพราะว่าเธอน่ะยินยอมจะให้เลือดกับเขา และเธอเนี่ยก็สัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร ครั้งนี้ไซมอนน่ะเปลี่ยนไป เขานั้นบอกกับเธอไปว่าเธออาจจะยังไม่พร้อมตาย ถ้าพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็ให้ติดต่อเข้ามาภายหลัง และเขาจะเป็นคนช่วยเธอได้สมหวังเอง จากนั้นทั้งสองคนก็แยกกัน ตัดภาพมาที่บ้านของไซมอน ลอร่าพยาบาลกำลังกินข้าวอยู่กับเฮลกาพอดี เธอทำหน้าที่ดูแลเฮลกาตามที่ไซมอนน่ะจ้างมาตามปกติ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะรู้สึกกับไซมอนมากกว่านั้น และก็อยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวของไซมอน โดยที่ไม่รู้จักเบื้องลึกเบื้องหลังของเขาเลย ในคืนนั้นลอร่าเนี่ยก็ดูแลเฮลกาทั้งคืน เพราะว่าไซมอนน่ะไม่ได้กลับมานอนที่บ้าน จนถึงตอนเช้า เธอเนี่ยก็ออกจากบ้านหลังจากดูแลเฮลกามาทั้งคืน และก็ได้มาเจอกับไซมอนที่นอนอยู่ข้างทาง ลอร่าเนี่ยก็เลยเข้าไปถามว่าทำไมเธอมานอนตรงนี้ทั้งคืนทำไมเธอไม่เข้าไปนอนในบ้าน ซึ่งเขาเนี่ยก็ตอบไปว่าเขาไม่อยากนอนที่เดียวกับลอร่า ไซมอนเนี่ยก็รู้ว่าลอร่าน่ะรู้สึกชอบเขา แต่ว่าเขาก็สารภาพกับเธอไปว่าเขามีคนที่ชอบแล้ว และก็ให้เธอน่ะตัดใจ พร้อมกับเปิดใจไปชอบคนอื่นดีกว่า ลอร่าเนี่ยก็เลยโกรธมากและก็เดินหนีไปทำให้ไซมอนน่ะต้องกลับมาดูแลเฮลกาด้วยตัวเอง จนกระทั่งเลดี้เบิร์ดนัดเจอกับไซมอนอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เธอบอกว่าเธอพร้อมจะตายแล้ว เธอน่ะหมดหวังกับชีวิตที่หดหู่ของเธอ และก็ยินยอมจะมอบเลือดทั้งหมดให้กับเขา ไซมอนน่ะก็ตอบตกลงจะพาเลดี้เบิร์ดไปยังที่แห่งหนึ่ง เพื่อทำการจัดการด้วยวิธีเดิม เลดี้เบิร์ดก็บอกให้ไซมอนไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอได้ไหม เพราะว่าเธออยากจะอยู่ที่ห้องของเธอ แต่ว่าไซมอนก็บอกว่ากลัวคนจะเห็น และอาจจะลำบากเวลาเคลื่อนย้ายศพของเธอ แต่ว่าเลดี้เบิร์ดก็บอกว่ามันไม่ลำบากเลย เพราะว่าเธอเนี่ยซื้อตู้แช่แข็งใบใหญ่สำหรับแช่ศพของตัวเองไว้แล้ว ถือว่านี่เป็นเคสที่พร้อมจะตายที่สุดเท่าที่ไซมอนเคยเจอมา เมื่อเดินทางมาถึงห้องของเลดี้เบิร์ด เธอเนี่ยก็เล่าว่าเธออยากตายเพราะว่าครอบครัวของเธอน่ะล้มเหลว เธอไม่เหลือใครเหลือเพียงแค่นกที่เลี้ยงไว้ พอไซมอนเข้ามาถึงเขาเนี่ยก็ตรวจดูตู้แช่แข็งและก็บริเวณต่างๆของห้องจนเรียบร้อยดี ทั้งคู่เนี่ยก็คุยกันจนเข้าใจดี อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ต้องการจะตาย และอีกฝ่ายหนึ่งก็เข้าใจถึงความทุกข์และก็ต้องการเลือด และนี่ก็คือวิธีการสังหารตัวเองที่นุ่มนวลที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมา เมื่อถึงเวลาที่เลดี้เบิร์ดต้องตาย ไซมอนเนี่ยก็เริ่มให้เธอนอนลง และก็ทำเหมือนกับที่เคยทำไซมอนเนี่ยก็เริ่มค่อยๆพูดจาอย่างนุ่มนวลเพื่อจะให้เธอตายอย่างสงบ ค่อยๆทำทุกกระบวนอย่างช้าๆ แบบฉบับครูสอนชีววิทยา โดยที่ตอนนี้เขานั้นไม่รู้เลยว่าลอร่าเนี่ยพยายามจะงัดเข้าห้องส่วนตัวของไซมอน และก็ไปเจอกับขวดเลือดของไซมอนที่เก็บไว้ บนขวดเลือดเนี่ยก็เขียนชื่อของเจ้าของเลือดไว้ ลอร่าเนี่ยก็เริ่มสงสัย และก็เริ่มสืบหาตัวตนของเขาขึ้นเรื่อยๆ โดยการพยายามถามจากเฮลกาแต่ว่าเฮลกาเนี่ยก็ไม่ตอบ ลอร่าเนี่ยก็ไม่ลดความพยายาม เธอเห็นบางห้องน่ะถูกปิดเอาไว้ เลยพยายามจะงัดเข้าไปเพื่อจะสืบ ส่วนเลดี้เบิร์ดจู่ๆเธอเนี่ยก็ตื่นขึ้นมา นั่นก็เป็นเพราะว่าไซมอนน่ะมีความรู้สึกรักให้กับเลดี้เบิร์ด เป็นความรู้สึกที่ไซมอนน่ะไม่เคยมีมาก่อนทำให้เขาน่ะฆ่าเธอไม่ลง แม้กระทั่งเธอน่ะจะอนุญาตให้เขาดื่มเลือดจากคอของเธอได้เลย แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ทำ เปลี่ยนจากการดื่มเลือดเป็นการจูบเธอแทน และตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนกับมีความต้องการที่ตรงกัน มีบางสิ่งที่มันเติบโตในความรู้สึกทำให้เลดี้เบิร์ดเนี่ยไม่อยากตาย และเธอเนี่ยก็อยากมีชีวิตอยู่ต่อ เธอเข้าใจไซมอนเป็นอย่างดี ส่วนตัวของเขาเนี่ยก็รักเธอ จนไม่อยากจะเป็นตัวประหลาดที่คลั่งเลือดคลั่งแวมไพร์หรือว่าตัวตนจริงๆของไซมอนอาจจะแค่ต้องการความรักจากใครสักคนทำให้พวกเขาเนี่ยตัดสินใจคบกัน ทางฝั่งของลอร่าที่ตอนนี้ตามสืบเรื่องราวของไซมอนก็งัดห้องลับของเขามาจนได้ และก็ได้เจอกับศพของผู้หญิงหลายคนที่ไซมอนน่ะฆ่าที่มันอยู่ข้างในตู้แช่หลายใบ และเมื่อลอร่าเปิดดูเนี่ยก็ถึงกับช็อกไปเลย หลังจากนั้นไซมอนเนี่ยก็ได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล ปลายสายเนี่ยก็แจ้งว่ามีนะเด็กนักเรียนของเขาเนี่ยพยายามจะกรีดข้อมือฆ่าตัวตาย และตอนนี้ก็เสียเลือดมาก ไซมอนเนี่ยก็รีบไปที่โรงพยาบาล และก็พยายามถามว่าไซมอนจะช่วยมีนะได้ไหม เพราะว่าตอนนี้เธอต้องการเลือดมากเพื่อรักษาตัว ไซมอนเองเนี่ยก็ไม่กล้าจะให้เลือดกับมีนะ แต่พยาบาลเนี่ยก็ตรวจเลือดแล้วและก็พบว่าเลือดของไซมอนน่ะกรุ๊ปเดียวกับของเธอทำให้เขาจำเป็นในการต้องขอให้พยาบาลน่ะเจาะเลือดเพื่อจะรักษาชีวิตของเธอเอาไว้ และจากนั้นเขาน่ะก็ขับรถกลับไปที่บ้านด้วยอาการที่อ่อนเพลียเล็กน้อย เมื่อกลับไปถึงบ้านก็ปรากฏว่ามีตำรวจมาดักรอจับเขาที่บ้าน แล้วเฮก้าเนี่ยก็ลอยลงมาด้วยบอลลูนจากชั้นบน เรื่องราวต่างๆของไซมอนน่ะน่าจะถูกลอร่าน่ะเปิดเผย ไซมอนน่ะพยายามจะวิ่งหนี แต่ว่าแรงของเขาน่ะก็หมดลง เพราะเขาน่ะเพิ่งให้เลือดกับมีนะมาทำให้ถูกตำรวจน่ะควบคุมตัวได้ และวันนั้นน่ะมีนะก็รอด สุดท้ายไซมอนก็ถูกจับตัวไปเพราะสิ่งที่เขาน่ะทำไว้ ถึงแม้เรื่องราวเรื่องนี้แวมไพร์จะฆ่าคนด้วยวิธีที่อ่อนโยนที่สุด แต่บนโลกมนุษย์นั้นการฆ่าคนก็ยังผิดกฎหมายอยู่ดี แม้ว่าผู้นั้นจะยินยอมตายก็ตาม ลึกๆ แล้วความรู้สึกของไซมอนน่ะก็คงไม่อยากจะทำแบบนั้น แต่ว่าเขาเนี่ยก็เลือกใช้วิธีการที่เบาที่สุด ถือว่าเป็นแวมไพร์ที่น่าสงสารที่สุด และก็อ่อนโยนที่สุดเท่าที่เคยมีมา แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆแล้วครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะ ส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่หนังแวมไพร์ที่เราเนี่ยคุ้นเคย เพราะว่าตัวหนังนะครับไม่ได้เต็มไปด้วยเลือดหรือว่าฉากต่อสู้แบบแฟนตาซี แต่มันกลับเต็มไปด้วยความเงียบ เหงา และก็ความเศร้าที่ลึกมากๆ ตัวละครหลักนะครับเป็นคนที่ดูอ่อนโยน แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีบางอย่างในใจที่บิดเบี้ยวมากทำให้เรารู้สึกสับสนและก็หดหู่ไปพร้อมๆกันนะครับหนังพาเราเข้าไปสำรวจจิตใจของคนที่มีความเจ็บปวด ทั้งจากการสูญเสีย ความเหงา และก็ความต้องการเชื่อมโยงกับใครสักคน ถึงแม้ว่าเรื่องราวนะครับมันจะดูน่ากลัวในแง่ของการกระทำนะครับ แต่ว่าหนังก็เล่าออกมาแบบนิ่งๆ จนบางครั้งก็รู้สึกเหมือนเรากำลังดูสารคดีเกี่ยวกับจิตใจของคนมากกว่าฆาตกรรมนะครับ และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 5.2 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 31%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย2กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆ และก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง